สวัสดีครับ ก็เข้าสู่ช่วงของปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้ก็เรามีบทวิเคราะห์ตัว BEM นะครับ อันนี้ก็ BEM ก็ปรับไปใช้ lower target price ไปใช้ของปีสิ้นปี หกห้า นะครับ ก็ปรับ target price ขึ้นจาก สิบบาทแปดสิบ เป็น สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับ ในเชิงพื้นฐานเนี่ยล่าสุด BEM ก็รายงานตัวจำนวนผู้ใช้ทางด่วนรถไฟฟ้านะครับในเดือนสิงหาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เที่ยวต่อต่อวันนะครับ นี่ก็ปรับลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ส่วนตัวรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน เที่ยวนะครับ อันนี้ก็ลดลงทั้ง Q ทั้งเอ่อทั้ง month และทั้ง year เหมือนกันนะครับ หลักๆเลยก็จะมาจากตัวโควิด สิบเก้า นะครับที่เร่งตัวขึ้นในช่วงไตรมาสสามนะครับ รวมถึงการล็อกดาวน์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จำกัดนะครับกิจกรรมทางการเดินทางไปค่อนข้างมากนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หลังรัฐบาลมีการคลายล็อกดาวน์ในวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย นะครับ ตัวผู้ใช้ก็ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ อยู่ที่ แปดแสน เที่ยวต่อวันสำหรับทางด่วนนะครับ แล้วก็ หนึ่งแสน เที่ยวต่อวันสำหรับตัวรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็โตเด่นเลยนะครับประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับ outlook ในไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่าน่าจะฟื้นตัวค่อนข้างเด่นนะครับในเชิงของผู้ใช้แล้วก็ผลประกอบการด้วยนะครับหลังจากการคลายล็อกดาวน์นะครับว่าการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้มีการคลายล็อกดาวน์เพิ่มเติมได้ในไตรมาสสี่ นะครับรวมถึงการเปิดภาคเรียนด้วย อันนี้ก็เป็นเป็นที่ยังรัฐบาลยังคุยกันอยู่เสนออยู่นะครับให้นักเรียนกลับไปเรียนได้เป็นแบบ onsite นะครับ แล้วถ้าสถานการณ์ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับเราก็มองว่ามีแนวโน้มที่พนักงานของทางภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยจะเริ่มกลับไปทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่จะหนุนการฟื้นตัวของผลประกอบการและก็จำนวนผู้ใช้นะครับสำหรับ paper นี้ล่าสุดเราก็มีการปรับลดประมาณการปี หกสี่ หกห้า ลงนะครับประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทในปีนี้แล้วก็ สองพันแปดร้อย ล้านบาทในปีหน้านะครับก็หลักๆก็จะเป็นผลกระทบของตัวโควิด สิบเก้า ที่เรากล่าวไปค่อนข้างเอ่อไปไปข้างต้นแล้วนะครับสำหรับ outlook เนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับแล้วมองว่า BEM เนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาสสามนะครับส่วนไตรมาสสี่ก็จะเป็นการเป็นการเริ่ม recovery แล้วนะครับเราอย่างที่เราเห็นในลักษณะแบบ V shape เลยนะครับเราก็อิงตัว ดี ซี เอฟ นะครับที่ แวต ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ Terminal Growth สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ให้ target price lower ไปปีหน้าที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ แล้วก็ยังเลือกเป็น top pick ของกลุ่มขนส่งอยู่ครับผม
ครับผมตัวต่อไปเป็น JWD นะครับวันนี้เรามีการออกผลประกอบเอ้ยออกอัปเดตนะครับ paper ตัว JWD นะครับเราคาดกำไรเบื้องต้นใน quarter ที่สามในประมาณสักร้อยล้านบวกลบนะครับก็ลึกๆแอบรู้สึกว่าอาจจะโตได้ Q on Q นะครับแต่ว่านี่เป็นการประมาณการเบื้องต้นเพราะว่างบยังไม่สิ้นสุดเราก็คาดไปเบื้องต้นที่ร้อยล้านบวกลบนะครับก็แค่ทรงๆตัวจากไตรมาสที่แล้วไตรมาสที่แล้วหนึ่งร้อยหกล้านนะครับกำไรปกติแต่ว่าเติบโต year on year ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าจะมีโควิด สิบเก้า ระบาดในระลอกสามนะครับแต่ผลแต่ผลกระทบเนี่ยไม่ได้มากเหมือนปีที่ปีหกสามนะครับเพราะว่าล็อกดาวน์แค่บางพื้นที่เป็น partial lockdown นะครับการขนส่งสินค้ายังสามารถข้ามจังหวัดได้ปกตินะครับตลาดรถยนต์มีการชะลอไปบ้างนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนไม่พอนะครับพวกตอนที่เซมิคอนดักเตอร์โดนเรื่องของ shortage นะครับก็เลยทำให้มีการหยุดชะงักการผลิตไปบ้างนะครับก็อาจจะกระทบบ้างนะครับ แต่ว่าตัวธุรกิจการส่งออกนำเข้าสินค้าเนี่ยยังค่อนข้างเติบโตนะครับทำให้ธุรกิจ barge terminal ค่อนข้างดีนะครับธุรกิจขนส่งหรือลานสินค้าอันตรายสินค้าทั่วไปยังค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิมีอัตราการเช่าใช้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแนวโน้ม quarter ที่สี่เราคาดว่ามีโอกาสที่จะทำระดับสูงสุดใหม่ได้แถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างฟื้นหมดนะครับอะไรที่เคยดีก็ยังดีเหมือนเดิมอะไรที่เคย drop ก็กลับมาดีนะครับแล้วก็มีกำไรจากตัว เอสโก้ นะครับที่เพิ่งไป take over มาก่อนหน้านี้เนี่ยที่ถืออยู่ประมาณถือผ่านบริษัทย่อย เจ ที เอส นะครับ เจ ที เอส อันนี้คือ JWD Transport นะครับคนละตัว เจ ที เอส ในตลาดหุ้นนะครับก็บริษัทย่อยของ เจ ที เอส เนี่ยนะครับไปซื้อ เอสโก้ มาก็คือผู้บริหารจัดการท่าเรือแหลมฉบังนะครับเอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว JWD ถืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอสโก้ เนี่ยจะเข้ามาเต็มไตรมาสคือ quarter ที่สี่นะครับมาช่วยหนุนนะครับอีกไตรมาสละประมาณเป็นหลักสิบล้านบาทนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทนะครับก็ทำให้กำไร quarter สี่อาจจะ new high ได้ปีนี้ช่วงที่เหลือจะมี เอ็ม แอนด์ เอ อีกอันหนึ่งนะครับเป็นธุรกิจ fulfillment ของ e-commerce นะครับก็คือระบบหลังบ้านระบบบริหารจัดการโลจิสติกให้กับกลุ่ม e-commerce เป็นบริษัทสตาร์ทอัพรายหนึ่งนะครับเงินลงทุนประมาณเกือบๆสองร้อยล้านบวกลบนะครับก็คาดว่าอีกสองปีน่าจะเริ่มมีนัยยะนะครับต่อผลประกอบการของ JWD นะครับส่วนตัวที่ทำไปแล้วคือ Field Post ที่ทำกับไปรษณีย์ไทยแล้วก็ Flash Express ก็ยัง on plan นะครับคาดว่าจะ เจ วี การจัดตั้งบริษัท เจ วี เนี่ยเสร็จสิ้นประมาณมกราคมอ่าเอาเป็น quarter หนึ่งปีหน้าแล้วกันนะครับก็ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ J อ่าตัวไปรษณีย์ไทยจะถือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Flash Express กับ JWD นะครับ ถืออยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละคนนะครับ ก็ แต่ว่า เอ่อ ปนที่ถือน้อยในช่วงแรกเนี่ย เพราะว่าเขาก็เป็น เอ่อ กึ่งๆราชการก็ต้องไปเข้าบอร์ดเข้าอะไรนะครับ จริงๆแล้วเขาจะถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลังจากผ่านกระบวนการของปนแล้วของ เอ่อ ไปรษณีย์ไทยแล้วจะถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน JWD กับ Flash จะลดลงเหลือคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทุกคนจะเอาลูกค้าที่ยังมีในกลุ่มที่เป็น บี ทู บี คือ Business to Business แบบขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ หรือว่า เอ่อ ระบบ ซี ทู ซี คือ Customer ขาย Customer ที่เป็นลูกที่เป็นการขนส่งสินค้าควบคุมอุณหภูมินะครับ มากองไว้ที่บริษัท เจ วี นี้ แล้วก็บริหารจัดการนะครับ ก็น่าจะเริ่มมีนัยสำคัญในปีหน้า ยังไม่รวมในประมาณการ นะครับ เรารวมกำไร เราปรับกำไรจาก เอสโก้ ปีหน้าขึ้นเล็กน้อย เพราะเดิมเราให้ไว้ทรงตัวที่ ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ เราเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านบาทนะครับ ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นจาก ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นิดหน่อย แล้วก็ roll over target price จากกลางปีเป็นปลายปีนะครับ target price ใหม่ สิบแปดบาทหกสิบ สิ้นปี หกห้า upside ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยปรับคำแนะนำขึ้นจาก trading เป็นซื้อสำหรับตัว JWD นะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ